ค่ะ
บรรยากาศการลงทุนที่อาจจะมีบรรยากาศที่เปลี่ยนไปแบบนี้เราต้องปรับพอร์ตกันยังไงติดตามกันในเบรกนี้ครับ
ไปพูดคุยกันค่ะกับคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์นะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนจากบลจ.ทาลิสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณประภาสครับ
ครับ สวัสดีครับคุณแชร์คุณแชร์ครับ
ครับผมแนะนำกันยังไงดีครับสำหรับเรื่องของการปรับพอร์ตแบบนี้ตอนนี้เริ่มจะห่วงว่าอาจจะเป็น recession ของโลกด้วยซ้ำทางทาลิสมองไงครับ
ครับ ก็มีมีความเสี่ยงในเรื่องปัจจัยนี้อยู่นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยความไม่แน่นอนของการค้าการขายกันทั่วโลก ก็ค่อนข้างเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ
ดังนั้นผมคิดว่าในแง่ของการลงทุนก็อาจจะเป็นจะต้องรอดูสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ให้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 ฝุ่นมันคลี่คลายขึ้น
ค่ะ อัตราภาษีที่ออกมาโหดขนาดนี้เนี่ยนะคะ หลายคนบอกว่ามันน่าจะเปลี่ยนเวทีการค้าโลกแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยด้วยซ้ำไป คุณประภาสมองเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
ก็ค่อนข้างมีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ ผมไม่คิดว่าเฉพาะประเทศไทยนะครับ แต่ว่าเป็นกันทั่วโลกเลย ดังนั้นเนี่ยผมผมคิดว่าผลกระทบในครั้งนี้เนี่ยจะค่อนข้างหนักหนาสาหัสนะครับแต่ถ้าว่าอย่างไรก็ตามผมก็เชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยเขาก็คงไม่อยากให้เกิด recession ทั้งในสหรัฐอเมริกาและเศรษฐกิจโลกนะผมเชื่อว่าเขาก็คงดูผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับตลาดเงินตลาดทุนทั่วโลกเช่นเดียวกันครับ
อืมครับผมผลกระทบออกมาแบบนี้แล้วไม่แน่ใจว่าตลาดอเมริกายังเป็นลูกรักอยู่ไหมครับจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มการลงทุนหรือว่าตลาดเด่นๆที่เปลี่ยนไปไหมครับ
ก็ยังยังอาจจะเป็นลูกหลักอยู่เพียงแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าการต้องชะลอการลงทุนแล้วก็รอดูในแง่ของ
ครับ
reaction แล้วก็ action ของประเทศต่างๆรวมถึงทั้งโดนัลด์ทรัมป์ด้วยว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรเวลาในแง่ของตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยมีความผันผวนค่อนข้างมากอย่างมีนัยสำคัญแบบนี้นะครับ
คนที่มี position อยู่แล้วหรือแม้กระทั่งหาโอกาสในการที่จะเข้าลงทุนช่วงนี้ คุณประภาสแนะนำเป็น wait and see หรือว่าสามารถที่จะทยอยซื้อสะสม หรือว่าลงทุนในตลาดไหนที่หลีกเลี่ยงความเสี่ยงจากเรื่องนี้ได้บ้างอะคะ
ผมคิดว่าอาจจำเป็นจะต้องแบ่งพอร์ตนะครับพอร์ตส่วน
ค่ะ
ครับ
หนึ่งอาจจะทยอยลงทุนได้นะครับแต่พอร์ตอีกส่วนหนึ่งอาจจะต้องถือเป็นเงินสดไว้แล้วก็รอดูความชัดเจนของนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ในรอบถัดๆไปครับ
ครับ ครับผมตอนนี้เริ่มมีกระแสถึงการอาจจะลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกหรือว่าตอนนี้เราจะขายตลาดหุ้นแล้วเอาไปพักในตลาดตราสารหนี้อีกครั้งดีไหมครับเพื่อลุ้นเรื่องของดอกเบี้ยลงอีกรอบหนึ่ง
ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีในระดับหนึ่งนะครับการที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยผมคิดว่าทั่วโลกเนี่ยน่าจะมีการปรับลดอย่างมีนัยสำคัญนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยเนี่ยผมคิดว่าในแง่ของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยเราน่าจะคลายความกังวลไปได้มากพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าในแง่ของประเทศไทยเองเนี่ยอัตราดอกเบี้ยอาจจะลดลงมากกว่า หนึ่งถึงสอง ครั้งด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ในแง่ของเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยผมคิดว่าการชะลอตัวโดยเฉพาะในไตรมาสสองในไตรมาสสามเนี่ยน่าจะได้เห็นอย่างต่อเนื่องดังนั้นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในระยะเวลาอันใกล้เนี่ยน่าจะได้เห็นครับ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณประภาสครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ